ทหารเรือร่วมท้องถิ่นนำกำลังพลเครื่องอุปโภคช่วยประชาชนประสบอัคคีภัย ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่หนึ่งได้รับการประสานจากนายอัครพลแสงสีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีว่าเกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนเนื่องจากระบบไฟฟ้าลัดวงจร บ้านของนายอุทัยนวลมณีเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานั้น ในวันนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่หนึ่งได้จัดกำลังพลเข้าให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นนำเครื่องอุปโภคที่จำเป็นในการดำรงชีวิตที่ทางผู้ประสบ ภัยขาดเหลือมามอบให้และได้สอบถามและสำรวจถึงความเดือดร้อนเพื่อให้การสนับสนุนกำลังพลในการช่วยเหลือในเรื่องของการบูรณะซ่อมแซมต่อไป และในโอกาสเดียวกันนี้นายพลกรใคร่ครวญรองนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบพร้อมด้วยนายอัครพลแสงสีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกและผู้แทนจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่หนึ่งได้นำสิ่งของที่จำเป็นในการบูรณะซ่อมแซมบ้านพักอาศัยมามอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยเช่นกันถือเป็นการบูรณาการร่วมกันในการแสดงออกถึงน้ำใจและให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ร่วมกันในสังคมเมื่อประสบภัยต่างๆ News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน